สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวนะจ๊ะกันต่อเลยนะ ตัวนี้นะคะ Miami สองห้าห้า นะคะ จะเป็นอันนี้เขาเขียนว่าเป็นงาน สี่ห้า ส่วนนะคะ สี่ห้า ส่วนเป็นยีนนะคะ เป็น elastic ก็คือเป็นเอวยางยืดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะจ๊ะ ตัวนี้ ป้าย Miami ป้ายรีไซเคิล ไม่รู้ ไปหากระดิ่งมาไหม อันนี้ไงระฆังอ่ะ เออ ใช่ วางไว้ตรงนั้น ใช่ ฮ่าฮ่าวิธีเรียกเด็กๆแพ็คของ แชร์ก่อนนะจ๊ะแป๊บนึง มา ชึบ อุ้ยใหม่อยู่นะเนี่ย สีเข้มๆอยู่นะลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบกางเกงยีนสี่ห้าส่วนที่มันเป็นแบบเอวกระดุมเนาะ งานที่มันเป็นเอวกระดุมมันค่อนข้างจะ fix fix กับไซส์นะคะแต่ถ้าเป็นงานเอวยางยืดอ่ะมันจะแบบเนี่ย สมมติว่าคนคนตัวใหญ่กว่านี้ใส่เนาะมันก็ยังยืดได้นะคะ ยืดได้แบบ หรือว่าคนตัวเล็กกว่า กว่าไซส์นี้ใส่ก็แบบ นี่ มันยังแบบอันนี้มีเชือกผูก ยังรัดเอวได้อีกนิดนึงนะจ๊ะพวกงานกางเกงเอวยังยืดอ่ะมันจะขายง่ายกว่าแบบ ที่มันเป็นเอว เอวกระดุมนะ เพราะว่ามันอย่างที่บอกนะลูกค้าเนี่ย มันจะยืดได้อีกนะไซส์มันจะใหญ่ได้อีก เล็กน้อย นะคะมันไม่ไม่ถึงกับ fix size ขนาดแบบเหมือนพวกเอวกระดุมเอวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นงานสี่ห้าส่วนนะคะเป็นเอวยางยืดนะคุณลูกค้า เกรด A นะคะเกรด A ผ้าใหม่ผ้าเข้มผ้าสะอาดนะ งานสวยช่วงนี้ถ้าเป็นพวกงานยีนแบบนี้มันก็น่าจะขายง่ายกว่าแบบที่มันเป็นแบบแนว คละสีเนาะเพราะยีนก็ ถือว่าเป็นสีสุภาพอยู่ สวย สวยดีล่ะ เนี่ย เนี่ยสีเข้มมาก อันนี้เป็นแบบยีนขาวสีขาว รีวิวจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ารับเองลดสามร้อยนะตัวนี้เป็นงานคลาสไซส์มาเลยเนี่ยเห็นไหมสีเข้มมาก เข้มมาก แต่ถ้าอยู่ใกล้กล้องอ่ะสีมันจะแบบ สะท้อนสีมันจะสะท้อนแล้วก็สีมันจะอ่อนลงนะคะ ถ้าใกล้กล้องพวกสีดำสีกรมสีเข้มๆอะไรเงี้ย เนี่ย มันจะสะท้อนเห็นไหมมันจะซีด แต่ถ้าแบบเนี้ยเนี่ยความเข้มของเขาจริงๆอ่ะ อยู่ประมาณห่างประมาณสักร้อยเมตร <laughs> อุ๊ยอันนี้มีงานปักด้วยอ่ะ ปลายขามีงานปักแบบอืม น่ารักนะ สวยดีนะ ลูกค้าท่านไหนที่มีกลุ่ม ลูกค้าที่เป็นแบบคุณแม่บ้านวัยแบบ คุณแม่บ้านวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบนะคะ เพราะว่ามันใส่ง่าย ไม่อึดอัด แล้วมันเป็นผ้าแบบผ้ายืดนะ เป็นยีนแบบผ้ายืดยืดใส่นิ่มๆนะคะ เหมือนแบบผ้าสกินนี่อ่ะ เหมือนยีนสกินนี่อ่ะ ใส่สบาย เมื่อกี้เก้าสิบหก โอ้ น้องขาวน้องใหม่อยู่นะ แต่ น้องเปื้อน น้องเปื้อนฝุ่น คุณป้าค่ะคุณป้า อันนี้น่าจะนั่งได้แหละ เริ่มเมื่อยแล้วคุณลูกค้า ปวดเอวอ่ะ ก้มๆเงยๆ โอ้ my god อันนั้นใหม่มากเลยนะ แต่ฝุ่น ฝุ่นเข้าตาเมื่อกี้อ่ะ ยืนแบบเดิมดีกว่า ไมอามี่สองห้าห้านะจ๊ะ ไมอามี่สองห้าห้านะ ตัวนี้ยีนเอวยังยืดนะจ๊ะสี่ห้าส่วนเนาะ บางตัวก็เหมือนสามส่วนอะ สามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนละกันเนาะ เพราะว่าถ้าสี่สี่ส่วนมันก็คงจะยาวแบบเนี่ยประมาณ เลยเข่าไปอะ แต่บางตัวก็ประมาณเข่า คุณป้าค่ะคุณป้า อันนี้มีกระเป๋าข้างเหมือนคาโก้เลย มันก็อาจจะมียีนสีปนมาบ้างนะลูกค้า แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสียีนเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นสียีน แต่ยีนสีอาจจะมีปนมาบ้าง สี่ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว สิบตัว ประมาณนี้ อ๋อ สีดำ สีดำก็ยีนสี ส่วนงานแบรนด์มันก็มีปนมาเลยนะคุณลูกค้าทุกงานนะคะ งานแบรนด์มันก็จะมีปนมาเลย แต่ถ้าพวกเป็นกางเกงทรงแบบ พวกกางเกงแบบนี้ส่วนมากเขาไม่ดูแบรนด์กันหรอกคุณลูกค้าเนาะ ทรงสวยผ้าดีเขาก็ซื้อใส่แล้ว นอกจากเป็นพวกแบบกีฬาอะไรอย่างเงี้ยที่มันโชว์แบรนด์ออกมาข้างนอกตัว เขาถึงจะแบบ เน้นงานแบรนด์ รีวิวยีนเกรดบี สามพันเก้าร้อย พี่ดูหน่อยสิขอบคุณครับ ตอนนี้มันขายได้เรื่อยๆอยู่นะคะตอนนั้นก็เลยยังไม่ได้รีวิวนะคะต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าลูกค้าถ้าแบบ ลูกค้าบางท่านถ้าเปิดถ้างานที่มันเปิดขายเอ้ามันมันขายได้เรื่อยๆอะค่ะ ลูกค้าบางท่านเขาไม่อยากได้รีวิวเนาะเขาอยากไปเปิดลุ้นเองก็เลยแบบเอาไว้ก่อนนะคะบางตัวก็คือถ้าเปิดรีวิวแล้วมันจะขายไม่ออก ไม่ใช่แบบแบบเปิดรีวิวขายขายไม่ออกนะแบบบางทีมันเหลือแค่กระสอบรีวิวอย่างเงี้ยลูกค้า มันไม่มีคนซื้อรีวิวพวกหนูอ่ะ <laughs> เขาอยากได้เป็นอัดก้อนอ่ะบางคนอ่ะเขาอยากได้แบบเป็นกระสอบใหม่ที่เขาไปเปิดลุ้นเองนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหนูเอามาเปิดรีวิวให้เนาะ แต่ตอนนี้ยังนะจ๊ะตอนนี้ยัง ตอนนี้อาจจะยังนะ อ่ะนับเลยจ้ะ นับเลย นับได้ไม่เห็น อ่ะคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะกางเกงยีนผู้หญิงเป็นงานสี่ห้าส่วนเนาะเอวยังยืดนะคะ เกรด A นะคะสีค่อนข้างใหม่ค่อนข้างเข้มเลยนะอืมงานผ้าค่อนข้างใหม่แต่ถามว่ามีเปื้อนมีอะไรไหมก็อาจจะมีบ้างนะคะพวกเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะลูกค้าสี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเป็นลดสามร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ